รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยแอร์เอเชีย All New Isuzu D-Max สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ WOW WHANWHAN กันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันเสาร์แบบนี้ และวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เข้าสู่วันที่ สามสิบ มกราคมแล้วเพลอแป๊บเดียวสิ้นเดือน และเราก็กำลังจะเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ก็เต็มไปด้วยวันสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวันแห่งความรัก หรือว่าอีกหนึ่งวันสำคัญนั่นก็คือวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ และพอพูดถึงตรุษจีนนะคะแหวนเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็กำลังกังวลกันอยู่ว่าเอ๊ะเราชงหรือเปล่า และถ้าเราชงแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไง เป็นปัญหาที่หลายๆคนกำลังกังวลมากเลยทีเดียว และแน่นอนค่ะวันนี้รายการ WOW WHANWHAN ก็มีคำตอบให้กับซินแสประจำรายการของเราเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาที่จะมาให้คำตอบเรื่องนี้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
คือในปี สองห้าหกสี่ นะครับก็ตรงกับปีฉลูนะครับและในแต่ละปีเนี่ยปีที่ชงเนี่ยจะมีแค่ปีเดียวเองนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในปีมะแม่ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ปีมะโรงนะครับปีจอนะครับหรือว่าคนที่เกิดในปีฉลูเองเนี่ยนะครับเราไม่เรียกว่าปีชงนะครับแต่ว่าบางคนก็จะไปตั้งชื่อต่างกันนะอาจจะเป็นปีร่วมชงหรือปีอะไรก็แล้วแต่ที่เราสบายใจบางคนเนี่ยชงแล้วดีก็มีชงแล้วรวยก็มีมันไม่ได้ว่าชงแล้วจะต้องแย่เสมอไปต้องใช้คำว่าการทำบุญเตรียมรับปีชงมากกว่านะครับซึ่งโดยหลักการเนี่ยมันมีหลายวิธีการนะครับวิธีการแรกเนี่ยการทำบุญเนี่ยแน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็นในแบบความเชื่อในแบบคนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็คือการไปฝากดวงชะตา นะครับคือการไปฝากดวงชะตากับเทพที่ชื่อว่าไท้ส่วยเอี้ยเพื่อสวดเสริมดวงชะตาให้กับเราเนี่ยไปตลอดทั้งปีนั่นก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำได้สิ่งที่เขามักจะเตือนกันสำหรับคนที่เกิดในปีชงหรือว่าปีที่ต้องระวังเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับนั้นเนี่ยเราสามารถสวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ได้หรือการสวดมนต์บางบทเนี่ยนะครับก็เรียกว่าให้อานิสงส์ที่ดีในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเรื่องสุขภาพด้วยนะครับอย่างเช่นบทที่ชื่อว่าบทโพชฌงคปริตเพื่อให้เกิดสติให้เกิดสมาธินะครับและอย่างน้อยเนี่ยเมื่อจิตใจเรามีพลังนะครับมีสมาธิที่ดีเนี่ยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปได้เหมือนกัน
ช่วงหน้าไปรับตรุษจีนกันต่อกับร้านนั่งชิลสไตล์จีน พร้อมมุมถ่ายรูปสุดเก๋และเมนูอาหารสุดว้าว อีกสักครู่เดียวค่ะ